สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อที่ราศีกุมภ์ธาตุลมนะคะ เดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สถานการณ์ เดือนสิงหาคมของเพื่อนๆชาวราศี กุมภ์ธาตุลมนะคะ เริ่มที่ตัวตนของชาวกุมเลย นะ ตัวตนของชาวกุมก็มี ดาวเสาร์ทับลัคนา วินาศนะคะ คือเบื้องหลังความห่างไกลการจบสิ้นไป เสาร์ ความหมายของดาวเสาร์ คือความ อดทนนะคะ รอคอย โทษทุกข์ทายดาวเสาร์ เสาร์อยู่ในเรือน กุมภ์นะคะ ทับลัคนา มีพละกำลังที่แข็งแรงนะคะ อยู่ในเรือนของราหู ราหูตัวตนของชาวกุมภ์ ก็ไปอยู่ในเรือนสัจจะ เพื่อนการงานการสังคมการเดินทาง การค้า ทางไกลค่ะ การค้าขาย เพื่อนร่วมการงานการสังคม ราหูเทวีโชคมีกำลังที่แข็งแรงนะคะ พบกับดาวพฤหัสราชาโชค ก็มีคุณภาพที่แข็งแรงเช่นกัน พฤหัสกับราหู แบ่งเป็นครึ่งครึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่ง ก็คือตัวตนของชาวกุมภ์ ไปพบกับอีกครึ่งหนึ่งก็คือ การเงินและลาภผล ได้ผลตอบแทนกับการงานการสังคมค่ะมี การเงินรายได้และ ลาภผลประโยชน์ ให้กับ ชาวกุมภ์ ราชาโชคมี การเงินลาภผลที่เข้มแข็งค่ะ ราชราหูอยู่ในเรือนดาวอังคารสัจจะ และเป็นดาวอังคารกรรมอาชีพค่ะ อังคารสัจจะการงานการสังคมกรรมอาชีพปัจจุบันกรรมอังคาร มหาจักรนะคะฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ดาวอังคารการงานการสังคมและการงานอาชีพ วันที่ สิบแปด สิงหาคมค่ะ ย้ายเข้าอยู่ในเรือนมรณะ การห่างไกลการจบสิ้นไปการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง อันนี้ตัวตนของชาว กุมภ์จะมี การได้ เปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆนะ เปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพ นะหรือจะมี การโยกย้าย อังคารมหาจักรอยู่ในเรือนพุธมรณะ และเป็น ดาวพุธปุตตะ สิ่งใหม่ๆ เกิดขึ้นสิ่งใหม่ ความสุขความสำเร็จการได้ได้เริ่มต้นค่ะ การยกย้ายเปลี่ยนแปลง จาก อีกที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งนะ เป็นดาวพุธ ราชาโชคนะคะพุธปุตตะสิ่งใหม่ๆผลิดอกออกผลพุธ มรณะการยกย้ายเปลี่ยนแปลง กับการงานตำแหน่งหน้าที่นี้ ก็จะได้ พบกับปัตตนิหุ้นส่วนนะฝ่ายตรงข้าม ได้พบกับผู้ใหญ่นะสนับสนุน ดาวอาทิตย์วันที่สิบแปดนะก็ย้ายวันเดียวกันกับดาวอังคาร อาทิตย์ในเรือนตนนะคะ ก็จะได้ พบกับหุ้นส่วน อีกฝ่ายหนึ่งสนับสนุนนะผู้ใหญ่เจ้านายให้ตำแหน่งหน้าที่ ใหม่นะคะ ทำให้ ตนเองนะคะเปลี่ยนแปลงก้าวไปสู่ ตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ๆค่ะ อาทิตย์พุธ ในเรือนปัตตนิหุ้นส่วน ได้รับการสนับสนุน จากประสบการณ์ที่มีนะคะอาทิตย์พุธเล็งไปที่ ดาวเสาร์ วินาศที่ทับลัคนาชาวกุม จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปสู่ สิ่งที่ดีงาม อันนี้ก็ดูในเรื่องราวของความรักนะคะ สุขพันธุนะมีดาวฤตยูความผันผวนเปลี่ยนแปลงไป และเป็นดาวสุขสุภะความสำเร็จเป้าหมายความดีงาม สุขสุภะสุขพันธุไปอยู่ในเรือนอรินะเรื่องราวของความรัก ก็ยังคง มีอุปสรรคให้แก้ไขมีดาวเกตกระตุ้นให้กับ ดาวศุกร์สุขราชาโชคนะสำหรับ คนโสด ก็มุ่งไปที่ ตัวตนของตนเองมุ่งไปที่การงานนะคะ อันนี้ก็ พอสังเขปค่ะ กับ เดือนสิงหาคม ลาภผลนั้นก็ พูดแล้ว ลาภพฤหัสการเงินราชาโชค ตัวเองค่ะ ต้องแบ่งเป็นครึ่งครึ่งนะคะ ไม่ต้องทุ่มเทมากนะคะกับ ลาภลอยนะ แต่การงาน ตำแหน่งหน้าที่มีเกณฑ์โยกย้าย เปลี่ยนแปลงดีกว่าเดิมค่ะ